สวัสดีครับผม bentammada นะครับก็วันนี้เช่นเคยนะครับมารีวิวเป็นงานสั่งตัดของลูกค้านะครับลูกค้าสั่งเป็นเลนส์บลูบล็อกนะครับเลนส์ที่ถนอมสายตาจากโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีได้ดีมากๆเลยนะครับลูกค้ามีค่าสายตาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ สายตาไม่เท่ากันด้วยนะครับมีปัญหาเรื่องสายตาไม่เท่ากันด้วยเลือกกรอบเป็นรุ่น a 23 ครับไปดูกันครับ ลูกค้าสั่งตัดนะครับเป็นข้างขวานะครับสั้น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับข้างซ้ายสั้น ห้าร้อย นะฮะสั่งเป็นรุ่น a 23 นะครับสีกะปินะฮะ สีกะปิหรือสีชาหรือสีพีนะตรงนี้มัน บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เอาตรงๆนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเลนส์กันดีกว่าครับลูกค้าเลือกกรอบนะฮะมีค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่กันเลย ใหญ่พอสมควรเลยอ่ะสังเกตแสงสีฟ้านะครับแสงสีฟ้าที่มือข้างซ้ายของเบนนะครับเบนจะค่อยๆเลื่อนผ่านเลนส์นะครับแสงตัวนี้จะ ถูกบล็อกเลนส์ตัวนี้จะบล็อกแสงไว้ออกไปเลยครับ จะถนอมสายตาได้ดีมากๆเลยนะครับแสงที่ทะลุผ่านนะฮะเป็นแสงที่ไม่เป็นไรทำร้ายดวงตาแล้วนะครับเลนส์ตัวนี้ได้บล็อกแสงสีฟ้าที่ทำร้ายดวงตาเราออกไปหมดแล้วนะครับ โอเค เลนส์ที่ตัดมาเนี่ยก็สวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับค่าสายตาห้าร้อยอ่ะไปดูกัน สายตาห้าร้อยครับ ข้างอันนี้ข้างซ้ายเนาะข้างซ้ายห้าร้อย ประมาณนี้นะครับไปดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่สายตาเยอะ ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบครับ ข้างนี้ สำหรับใครที่สายตาเยอะก็ดูเป็นแนวทางอ่ะ กลับด้านให้ดู ข้างนี้เท่าไหร่วะเนี่ยข้างขวาสี่ร้อยห้าสิบ แนวทาง คือ กรอบด้านข้างค่อนข้างหนานะครับก็เลยทำให้อมเลนได้ดีนะการล้นของเลนก็ปัญหาตรงนี้ก็ไม่มีครับ เพราะว่ากรอบด้านข้างมันหนามันเก็บเลนได้ดีครับใช่ ก็ใครที่สนใจนะครับสำหรับใครที่มีค่าสายตาไม่เกินลบหกร้อยนะครับเป็นเลนส์บลูบล็อกนะครับออกแดดไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับ เลนส์ที่บล็อกแสงสีฟ้านะครับจากโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีได้ดีนะครับ ก็ในราคาโอนเพียงแปดร้อยบาทกรอบพร้อมเลนส์นะฮะส่งฟรีพร้อมกล่องและผ้าเช็ดให้แล้วนะ ก็วันนี้มารีวิวให้กันนะครับลูกค้าสั่งวันนี้นะครับ ก็พ่อค้าก็เร่งทำให้เลยครับวันนี้เดี๋ยวจะส่งให้พรุ่งนี้ฮะเดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวดูเรียบร้อยดีแล้วก็จะส่งให้พรุ่งนี้เลย ก็กลับก่อน สวัสดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย